สวยแต่น้องไปตาต้องต้องแนมเดี๋ยวบ่แก้มโดนดังจะเพชรชายจะมาบ่เป็นบ่เป็นบ่ได้ใช่ขอเบาใช่ขอเบาสิขอเบาน้ำแน่ใช่ขายแต่แต่สิกินเหล่าผมยิงกินแล้วสิงเต้นใส่เสียงเพลงมันบ่เสียงชีวิตมันมันสิงพี่เรียนดื่มไม่เหล้าขาวพี่เรียนดื่มไม่เหล้าขาวเขียนน้ำดื่มสาวๆคุณจะชอบอะไรเบียร์สิงเบียร์ทั้งเบียร์ไทยคุณจะชอบอะไรขอให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเราเราที่เดินจอกกินเหล้าบางๆคุณเถิดกินเถิดน้องนางวันนี้โอกาสว่างหรือมาพบกันท่านว่าพี่สาวผู้นี้กินแน่ใช่ขายแต่แต่ที่เห็นน้องมึงเมา ผมหลงรักคนผู้หญิงชอบเมาคอยที่เบาๆดื่มเหล้านั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเฮามามวน ใครว่าน้องคนเกเร ดื่มเหล้าเมาเซ พาไปรวมทวน อายเด้จะคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลลงลงเพอ เออ ฮึฮึ ไอ้สิว่าเป็นน้องว่าไอ้บ่นายใช่สิฟ้ากันสิขอมันแต่งงานบ่ต้องยันใช้สิมันดูแลใจบ่แม่นะนะที่หักขาวจอมตาสายตามองพิศวาสธรรมชาติคนเราเกิดมาสุนิสัยชีวิตชะตาผมนี่นะชอบมาเมียเมา ชาวกักเย็นก็กักจำได้ครั้งละสี่สิบปีหัวเมาเมียเมาสนุกดีกูเป็นความเมาคนจีนไก่ก็กันหากินเหล้าเมามาแห้งคนก็จะได้แห้งวันกินน้อยหน่อยลงดื่มสกงย้ำมวนสันสันดื่มสกงย้ำมวนสันสันตีจะเฮาตรงนั้นสินังเมาตะลึง สินังเมา จนลืมแจกพี่น้องฟังซ้ายขอเสียงได้แล้ว สุดยอด
เอาดีพี่ครับสวัสดีพี่น้องครับ โอ้ยนอนางนอนางก็ถึงวันนองวันน้องกินดอกวันไข่ถึงวันน้องกินดอกวันไข่พี่ทำใจบ่ได้สองหน้าหลังมองแต่พี่น้องอยู่ลาพอถึงไปน้ำทางเป็นมืออย่างนั้นดีได้ฟังตัวไอ้ายก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวฟังตัวไอ้ายก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวเสียงของแก้วถึงถึงเขาดังแม่มายำมือเศร้าจัดแม่สิลุกประเพณีได้ห่มกลุ่มเจ้าบ้านยำแรงแบบประเพณีเก็บเสียงคนสดจีคือคือมาบาดนี่แม่มา หมดทางหมดสิ้นทุกอย่างเมฆเปิดหน้าต่างจ้องดูแสงไฟ ผู้คนหลากไหลอยากเป็นแมงไม่ไปบินเข้าตาเธอ อีกเพียงชุดวิวาน้องใส่อยากเป็นแมงไม่ไปบินเข้าในตา ให้มันบอกให้สอง นะเมื่อพิจารณาก็กลัวบาปกรรมขอบคุณครับผม อวยพรซ้ำถึงน้อยหน้าต่างอวยพรซ้ำถึงน้อยหน้าต่างไว้เป็นแม่ห่างมานี่เจนอไว้กันจอรับเสียเดียวเขาก็ว่าบุญของเขาหาผูกไว้ได้บุญทำไว้น้อยใหญ่จนยอดบุญทำไว้น้อยใหญ่จนยอดขอไว้พรให้เจ้าแดงเต่ากะนาผัว ขอบคุณครับแม่ ตัดบัวยังตัดไม่ขาดมันโลกมาลาอยู่ในหัวใจ เมื่อเธอยาผัวมาวันไหนจะยกตัวผู้ไทยครอบครองสังเวย เธอเอ๋ยแต่งงานนี้จากมันเป็นเพราะหากที่มีจนทุกอัน ได้ตั้งแต่ละเมอละเมอนอนฝันอีกสองสามวันให้เจ้าป่าผัวมา ป่ามานั้นวันใดกระจางป่ามานั้นวันใดกระจางสิเทละบางสิยอหลังเสเผาว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหมว่าแต่เจ้าละยังคิดถึงไหมป่าบ่มาวันใดปีใจสิคอยน้อง อีสิคอยเดินนางน้อง เดินนางน้องเอ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับ
ขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อยแล้ว พอกันอยู่ข้างของเด้อ เฮีย สู่เขาสู่เขา
ใจรักไทยในแต่อายฟังไทยสาวปากมาก็เรือห่างยาวเพราะจะมาจะกินสายทองกินหัวจะเจ้าและผู้เอาฟังไทย งานบายพระธาตุพนมอายพาเดินชมสาวเรายิ้มใจแต่วันนั้นละขึ้นหัวบ่ไหวแต่ถ้ากันละขึ้นหัวบ่ได้ยันเด้ยันใจอาจสิลืมสาวลาวฟอนหวานหวานผู้สาวลาวเด้อ มา ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้เปล่าเบิ่งลำโพงพัดทงไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือละหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วเป็นยังสาวไทย หากอายผู้พี่ใจสองผู้พี่งานน้องสาวลาวเป่าไทยลำโพงนั้นสิว่าความใจการแสดงนั้นยังนอกกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมายสิกันใจสอง พรผู้บ่าวพร ขอบพระคุณนะคะ เฮ้เฮ้ อีกรอบจ้า มา ลมวอยวอยอยู่ใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงพัดทวงไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วเป็นยังสาวไทย มาหากอายบ่มีใจสองมีงานดองสาวเราได้และพวงสิมาของใจแต่สิได้เพียงเรากับใครบ่มีความหมายสิกันใจสองเอาบ่มีความหมายสิกันใจสองเอา
เมืองจากฝั่งฟ้า ต้องคอยทางอีสาน เห็นดอกตะวันแฟนไออยู่ฝั่งน้ำ ป่านนี้เจ้า คือสินังน้ำตา ยอมเมื่อเดปากหอมหวนอยู่เทิงโห
เอาขอเสียงคนมักมวนกันแล้ว อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
อายคิดฮอดเจ้า เด้อนะคิดฮอดพี่ บอกอยากจากไป ส่วนน้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินละสู่ขอสามเว มีเงินทองเมื่อไรพี่จะไปละสู่ขอเอวมา
นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานยานยานแต่เจ้านั้นเป็นไปนั้นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
ผู้ฟังเอ๋ยเวลานี้องค์อินเจ้าทั้งสวรรค์สิตสั่งให้องค์เทพลงสู่พื้นเวลานี้สิสั่งการซะแล้วองค์อินเอ๋ย
และขอวันท้าแฟนทุกกอมที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระไดล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ <laughs> องค์อินทราคือนามข้า และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังบ่หู เมิดบุญแล้วอยู่สวรรค์ <laughs>
ถวายบังคมพระค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดาเทนางฟ้ามาเมื่อนี้เกิดเหตุแท้แม่นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเรื่องอิหยังขึ้นบนสวรรค์ของเฮาน้อท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์หลายคน ได้มืดบุญอยู่สวรรค์นครแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้นนั่น
เกิดเมืองมนุษย์ เบิดบุญเบิดบุญแล้ว องค์ได้เบิดบุญแล้ว พระองค์อินเสพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแม่นบ่ผู้ข้า เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย จักโรคไข้ไข้เจ็บกะหลาย บ่ไปบ่ได้บ่พระองค์อิน
แม่นแล้วพระองค์ บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้พวกเจ้าไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ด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 ขาด
เป็นอย่างขึ้นไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ละพระองค์
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้าย ใจบ่ดี
แล้วหม่อมฉันแล้วเพคะพระองค์สิได้ลงไปอยู่บ่เพคะ
ได้แน่นอนลูกเอ้ย พอสิให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
บ่ไปเกิดเมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
เวรกรรมของพวกเจ้ามันยังโบจบโบสิ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ หม่อมสันขอลงไปเกิดเป็นไก่เดี๋ยวว่าพระเจ้าค่ะ
มึงเพิ่งตื่นดิเหตุไฉนมึงถึงอยากเกิดเป็นไก่เหรอ
เป็นไก่มันดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
เส้นแม่ก็ได้เส้นลูกก็ได้อยากเส้นตัวไหนแลนเส้นเลย
เอ๊ะพ่อว่าเจ้าเนี่ยต้องไปเกิดอยู่ลพบุรีเป็นอย่างเดียว
คือไปเกิดที่ไกลแต่พระเจ้าค่ะ
นามึงคือลิงมาสั่นเทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าอยากลงไปเกิดบนโลกมนุษย์บ่
อยากไปจ้ะ
เจ้าอยากลงไปเกิดเป็นหยัง
เป็นองค์อิงจ้ะ
เป็นหยังเกาะ
เป็นหนูจ้ะ
พอให้เจ้าว่าใหม่เจ้าอยากลงไปเกิดเป็นหยัง
อุ๋งอิงจ้ะ
เหตุไฉนเจ้าถึงจะเกิดเป็นอุ๋งอิง
สวยจ้ะ
เลิศเลิศมากเอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกันไปพอสิไปถ่ายอยู่หมอชิดสองเด้อพ่อกัน
พะยะค่ะอุ๋งอิ๋งที่เดินทางก่อนหมู่เถอะวะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ